สวัสดีครับวันนี้เราจะมาแนะนำนกต่อกิ่งกันสักหนึ่งตัวนะครับ ครับตัวนี้เป็นนกต่อกิ่งครับเป็นนกต่อดีๆหนึ่งตัวที่เราจะแนะนำในวันนี้นะครับ นะครับ เดี๋ยวเรามาชมกันว่า เเขาจะขัน ครูประมาณไหนนะครับ เดี๋ยวเรามารับชมกันเลย